5 ราศีดวงดีดวงปังตลอดเดือนสิงหาคม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงดีประจำเดือนสิงหาคม ดีทั้งเรื่องการงาน ความรัก ทรัพย์สินเงินทองที่หวังไว้ จะได้ดั่งใจสมปรารถนา ได้แก่ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการงาน ความรัก และยังมีข่าวดีอื่นๆตามมาอีกด้วย หากใครที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้ เตรียมรับคำตอบข่าวดีที่กำลังเข้ามาได้เลย หากใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู ดวงโดดเด่น มีความก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ถือว่าดวงดีมากๆ ในเรื่องของการงาน หลังจากที่มีปัญหาเข้ามารุมเร้า จะเริ่มคลี่คลายดีขึ้น ในเรื่องของดวงความรัก หากคู่ไหนสถานะมีความไม่ชัดเจน ก็จะกลับมาชัดเจนยิ่งขึ้น ความรักหวานขึ้นกว่าเดิม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวดีขึ้นเรื่อยๆ ในหลายๆเรื่อง ในเรื่องของการเงิน คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนโต มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ และสำหรับใครที่กำลังรอคำตอบ รอเงินส่วนแบ่ง รอค่าคอมมิชชั่น หรืออะไรก็ตาม ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มีเกณฑ์ได้เงินดั่งใจหวังจังหวะการเงินของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นั้นคึกคักมากเป็นพิเศษ รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วย ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหลายอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแล้วแย่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดี โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงในการทำงานที่มากขึ้นด้วย ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการกอบโกยของคุณเลยทีเดียว มีเงินเข้ามารัวๆ และหากก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย หรือกระเป๋าตังค์รั่ว ก็จะมีโอกาสที่จะคลี่คลายหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีคนมาช่วยเหลือจัดการในเรื่องของการเงินของคุณให้ดีขึ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ